ว่าวันเกิดพี่เก้าอยากได้อะไรจากน้องพีคะ
โอ้โห list เยอะซะด้วยดิปีนี้
แป๊บนึงนะแล้วพอถามปุ๊บอะคือนึกทันทีเลยนะ
<laughs> ยกตัวอย่าง
นึกทันทีเลยอะว่าหนูจะเอาอะไร
list เยอะด้วยดิของที่อยากได้ปีนี้
อืม
อืมอ่ะยกตัวอย่างสิ
อืม
ยกตัวอย่างเหรอไม่เอาดีกว่า อยากได้เซอร์ไพรส์มากกว่า
เอ
อื
นี่
อ
ม เอาละพี่พีคิดหนักแล้ว
ยากอ่ะ อยากหนูพี่ก้าวก็มีครบเกือบทุกอย่างหรอปะ
ยังไม่มีอย่างหนึ่งนะยังไม่มีอย่างหนึ่งนะ
ขาดอะไรขาดอะไร อะไรคะ
<laughs> ก้าวมันรู้
ขาดอะไร ขาดอะไรขาดอะไร
อ่ะ
ที่เห็นเนี่ยตาแอดสอง
เออ
ได้
สอง
สอง
พี่ยังไม่รู้ทันพี่พี่เขาอีกเหรอ
ฮะแล้วก้าวคิดว่าพี่จะพูดว่าอะไรครับอ่ะ
เออ
ไม่บอก
เออ
อ่าวันเกิดพี่พี่ขอท่าน่ารักน่ารักจากพีพีส่งกำลังใจให้พี่สักท่าสองท่าก็พอ
ดูอร่อยมากเลยอ่ะ
เอ
เออ
อ๋อ
เออ
อ
โอเค
พีพีจะลง story ให้ใช่ไหม
อืม
โอ้โหของขวัญคือต้องให้ทุกคนเห็นหมดเลยถ้าสมมติดูทำได้
ใช่ดิ เอาก้าวโอเคไหมหรือจะดูกันสองคน
อืม
อ่ะ
มันจะ
พี่ขอมากเกินไปใช่ไหม
โอ้โห
ไม่มากไม่มาก
นี่วันเกิดครบสามสิบปีครั้ง
เอ
เออ
แรก
อ
เออ
เกิดมาพี่ไม่ได้สามสิบมาก่อนเลยนะจริง
เฮ้ย
ค่ะ
อ้าวพีพีอ้าวไม่
เฮ้ย
ยังไงล่ะยังไงพี
ตอบอ้าวอ้าว
อืม
ให้หนูตอบอะไรอ่ะ
อ้าวได้ไหมไงได้ไหม
สักสองท่าเหรอ
เออ
พี่หนูอยู่ตรงนี้หนูยังน่ารักไม่พอเหรอ
เออ
อ้าวก้าวเดินไปไหนอะ
อ่ะหนีเลย <laughs> ไปไหนอะ
ไม่มันต้องพิเศษไง
ไปเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ๋
อัน
อ๋อ
อ
ไหนของพี่นะอันไหน
เจ้านะเราไม่ไม่บอกหนูหยิบให้ก็ได้
ไม่เป็นไร
ของหนูศูนย์ค่ะ หนูไม่เอาหวาน
ครับ ได้ใช่ไหม
สองท่าใช่ปะ
อ่า
อ่าอ่า
ได้ได้อยู่แล
หรือจะเป็นอัลบั้ม้
เออ
ว
ก็ได้พี่ไม่ติด
ได้
พี่พี่ขอลงตอนเก้าโมงเก้านาทีได้ไหมอ่าอ่า
หนูจัดให้ได้อยู่แล้ว โอ้ยวันที่เก้าหนูทำอะไรอ่ะพี่เอของค่ะหนูทำงาน
ทำงาน
เออ
ก็ตั้ง
ไง
ทำงานก็ถ่ายไว้ก่อนได้ไงเออ
นาฬิกาไว้ไงเออก็ถ่ายไว้ก่อน
ถ่ายอะไร
แล้วใครลงอ่ะถ้าหนูทำงานอยู่อ่ะ
ลงได้
แอดลงแอดลง
ไม่ไม่ ไม่
แล้วพี่เราพี่ก้าวจะเติมเน็ตมาดูเห
เอ
เอ
รอ
อ
อ
งั้นพี่ก็ต้องเติมให้เขาเป็นวันเกิดไง
ถ้าหนูลงแล้วพี่ก้าวจะเติมเน็ตมาดูเหรอ
ถ้าวันสำคัญผมเข้าไปดูอยู่แล้ว
อ๋
อ๋
อ่าถ้า
อ
อ
เกิดพีพีลงเก้าจะแบบว่ารีรี story เลยใช่ไหมครับอ่า
อื
เอาว่าอ่า
สัญญาต่อหน้าเลย
อ่า เอาเปล่า
สัญญาต่อหน้าไลฟ์
โอเคครับ
เออ
เออ
ได้หนูถ่ายหน้าหนูลง story แล้วเขียน Happy Birthday พี่ก้าว
เออ
แล้วต้องน่ารักสุดๆนะ
เต้นสองท่าด้วย
กำลังใจให้นะครับพี่ก้าว
เออ
พี่ก้าวไปนี่หนูหน่อยก็ได้
อ้าว นี่ต่อหน้าคน สี่พันหกร้อย คนนะอ่ะ
เออ
มีคนรอดูเพียบเลยนะ
เออ
วันที่เก้าเดือน
วันที่เก้าเดือนเก้าเก้านาทีด้วย
เก้าโมง